สวัสดีครับ ผม Mr. Word Expert ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับภาษาของเมนูใน Microsoft Word ให้เป็นภาษาอังกฤษครับ กรณีคุณเปิด Microsoft Word มาแล้วพบว่าคำสั่งเป็นเมนูภาษาไทยยากในการทำความเข้าใจ เช่น เมื่อคุณคลิกแถบแทรกแล้วมาสังเกตที่คำว่าส่วนประกอบด่วน คำว่าส่วนประกอบด่วนนี้อ่านแล้วสร้างความสับสนอย่างยิ่ง หรือเมื่อคลิกแถบมุมมอง แล้วมาดูที่คำสั่งว่าบานหน้าต่างนำทาง เพราะว่าคำสั่งนี้ไม่สื่อความหมาย เป็นภาษาที่ตลกขบขัน เราสามารถเปลี่ยนคำสั่งจากภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อสะดวกในการทำความเข้าใจ ก่อนที่จะเปลี่ยนคำสั่งเป็นเมนูภาษาไทยได้นั้น คุณจะต้องติดตั้ง Microsoft Office ฉบับภาษาอังกฤษก่อน จากนั้นคุณติดตั้งโปรแกรมสลับภาษาของเมนูถึงจะเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาอังกฤษได้ ถ้าคุณติดตั้ง Microsoft Office ฉบับภาษาไทย แล้วติดตั้งโปรแกรมสลับภาษาเป็นภาษาอังกฤษ จะพบว่าไม่สามารถสลับภาษาได้ นี่คือข้อสำคัญนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการปิดโปรแกรม Microsoft Word ซะก่อน หรือโปรแกรมในชุด Microsoft Office ทุกตัว จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Start คลิกที่ All Program เลื่อนหา Microsoft Office คลิกหนึ่งครั้ง คลิกที่ Microsoft Office 2007 Tools หรือ Microsoft Office 2010 Tools หรือ Microsoft Office เวอร์ชันในตามด้วย Tools เพื่อเปิดรายการเมนูย่อย จากนั้นคลิกที่คำว่า Microsoft Office 2010 2013 2007 หรือ 2016 ที่คุณใช้ เพื่อเรียกกรอบเปลี่ยนภาษา มาที่ตัวกลุ่มตั้งค่าลำดับความสำคัญของภาษาสลับปุ่มแท็บและวิธีใช้ คลิกที่ภาษาอังกฤษ ตั้งเป็นค่าเริ่มต้น ตอบตกลง ตัว Microsoft Office สลับภาษาจะบอกว่าให้ปิดโปรแกรม Microsoft Office ก่อน เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นทันที คลิกปุ่มตกลง แล้วคลิกปุ่ม Start คลิก All Program คลิกที่ Microsoft Office เลือก Microsoft Word หรือโปรแกรมในชุด Microsoft Office ที่คุณต้องการใช้งาน ยกเว้น Microsoft Visio Microsoft Project คลิกดู จะพบว่าคำสั่งเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณคลิกแท็บ Insert และดูคำว่าส่วนประกอบโหลดในภาษาอังกฤษแปลจากมาจากคำว่า Quick Part ส่วนคำสั่งบานหน้าต่างนำทางในแถบมุมมองนั้น คลิกเมื่อคลิกแท็บ View จะตรงกับคำว่า Navigation Pane ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมและสวัสดีครับ